เบิ่งดอกไม้มาเบิ่งดอกกระดาษครับโอ้ยบานงามครับทุกซอย โอ้โหสีชมพู สีหวานแหววอีหลี เบิ่งช่อนี้ให้งาม งามขนาดเลย สีสวย งามบ่ครับ ต้นเดียวเด้อเนี่ยเห็นนะออกดอกเบ้ยดอก มีหอดห้างนก สีสุดยอดโอ้โหงามแท้วะครับผม เดี๋ยวจักหน่อยมันก็โรยแล้วครับ โรยแล้วโรยแล้วเอาแนวงามๆมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย